แต่ว่าวันนี้ผมจะมีโปรโมชั่น 3 ต่อดีๆมาฝากงานแพ็กเกจต่อเติมห้องครัวโซนล้างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดคุณได้ครบทุกอย่างเลยก็คือเป็นห้องครัวพร้อมใช้งานครบจบในที่เดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่อยู่ในห้องครัวต้องมีก็คือคุณได้หมดเลย สวัสดีครับ จาก DMT Construction and Building นะครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับเรื่องของโปรโมชั่นที่ทุกคนเรียกร้องนะครับก็คือโปรโมชั่นต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับวันนี้ครับเรามีโปรโมชั่นมาให้ทั้ง 3 ต่อเลยแต่ว่าโปรโมชั่น 3 ต่อเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปบอกท้ายคลิปรอติดตามกันด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้อันดับแรกเลยผมจะพาไปดูก่อนว่าถ้าคุณต่อเติมแพ็กเกจห้องครัวกับเราอ่ะคุณจะได้อะไรบ้างนะครับรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับพาไปดูทุกอย่างเลยว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามเขาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง Let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนของงานต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับรูปแบบก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเป็นห้องครัวเซตใหญ่อันนึงเลยแล้วก็โซนซักล้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมบอกก่อนว่าตั้งแต่แรกเลยนะครับที่เราให้นะก็จะมีตั้งแต่งานฐานรากเสาเข็ม footing คานเหล็กพื้นปรับพื้นเทพื้นเนี่ยก็คือจบและงานฐานรากคุณได้แน่นอนอันดับหนึ่งอันดับ 2 ก็คือเรื่องของงานหลังคาใช่ไหมครับเราจะตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็ขึ้นโครงใหม่หมดเลยนะครับตรงนี้ก็คือถ้ามีใครที่เป็นโครงที่มีของเดิมอยู่แล้วเราก็เดี๋ยวเราประเมินให้นะว่าสามารถใช้ของเดิมได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์เอาให้ดีก็ให้เราขึ้นโครงใหม่ดีกว่ามันจะได้แบบว่าปูพื้นฐานจากเราไปนะครับต่อไปก็เป็นแผ่นหลังคาแผ่นหลังคาเนี่ยเราจะเริ่มที่ Metal Sheet PE กับแผ่นไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาสเนี่ยเราก็จะมีให้ 2 แผ่นในห้องครัวเห็นไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นช่องแสง2แผ่นอย่างนี้ครับที่เหลือก็จะเป็น Metal Sheet PE หรือว่าโซนซักล้างเนี่ยใครอยากได้ช่องแสงไฟเบอร์กลาสเยอะๆเหมือนกันก็สามารถบอกเราได้แล้วก็สามารถมุงให้ได้หรือว่าถ้าใครมีพื้นที่ที่แบบว่าแสงเข้าได้ถึงสะดวกอยู่แล้วไม่ต้องการไฟเบอร์กลาสเพราะกลัวร้อนก็เป็น Metal Sheet PE เต็มก็ได้นี่เราทำได้เหมือนกันนะครับต่อไปก็เป็นรางน้ำรางน้ำเนี่ยเราใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับท้องรางกว้างประมาณ8นิ้วนะครับแล้วก็ มีท่อ PVC เนี่ย3นิ้วคอยรับระบายน้ำจากรางน้ำลงมาให้นะครับเรื่องของจุดท่อ PVC เนี่ยก็สามารถออกแบบหน้างานได้เหมือนกันว่าจะตั้งจุดละเท่าไหร่แต่หลักๆจะตั้งจุดประมาณสัก3เมตร3เมตร50อะแต่ละจุดอะไรประมาณนี้ต่อไปนะครับว่าเป็นเรื่องของงานก่อผนังห้องครัวเนี่ยเราจะมีงานก่อผนังให้ทั้งหมดนะครับ3ด้านก็คือฝั่งที่ตั้งฉากกับตัวบ้านออกมาครับ1ด้าน2ด้านแล้วก็ฝั่งที่ติดรั้วกลาง3ด้านนะครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้แล้วก็เราก็ฉาบเรียบเก็บทาสีให้ทั้งหมดนะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือเรื่องของงานปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องเนี่ยจากพื้นเนี่ยเราปูไว้ครบหมดเลยครับทั้งหมด20ตารางเมตรเพราะจะเป็นพื้นห้องครัวพื้นโซนซักล้างอะไรเงี้ยมีครบหมดเลยแล้วก็กระเบื้องเนี่ยเรามีให้กล่องละ200สมมติว่าถ้าคุณไปเจอกระเบื้องตัวหนึ่งเนี่ยกล่องละ205บาทใช่ไหมครับส่วน5บาทเนี่ยคุณก็เป็นส่วนเกินที่คุณจ่ายให้เรานะครับแล้วคุณก็เอา200ของเราไปหักลบกับราคานั้นได้เลยแล้วก็มีกระเบื้องให้200นะครับส่วนกระเบื้องผนังเนี่ย บ้านเดี่ยวอ่ะคุณเห็นตรงนี้ก็คือเขาอ่ะลูกค้าเขาต้องการตัดสินใจที่จะปูเพิ่มนะครับมันก็เลยแบบดูเยอะประมาณนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะเราจะมีให้แค่3เมตร60เท่าระยะเคาน์เตอร์นะครับอันนี้คือเป็นงานกระเบื้องผนังให้ส่วนที่เหลือเราก็จะมีการฉาบเรียบทาสีขาวให้ตามปกติส่วนขอบขอบกระเบื้องที่มันเป็นรอยสิ้นสุดอ่ะเราก็จะมีเรื่องของคิ้วอ่ะมาจบขอบให้อีกทีหนึ่งต่อไปก็จะเป็นงานของเรื่องเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือในรูปแบบประมาณนี้เลยใช่ไหมครับเรื่องของความกว้าง dimension ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือประมาณนี้หมดเลยแต่ว่าความยาวตัวเคาน์เตอร์เนี่ยจะให้ที่3เมตร60เท่านั้นนะครับ3เมตร60มีอะไรบ้างก็คือเตาเมตร20ซิงค์เมตร20บานแก๊สอย่างนี้เห็นไหมครับบานแก๊สประมาณนี้ แล้วก็ลิ้นชักอย่างนี้เรามีให้หมดเลยนะพวกหน้าบานอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากแบบว่าอัปเกรดจากสีขาวเป็นสีต่างๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถแจ้งเราได้ถ้าราคาเท่ากันก็เปลี่ยนได้เลยแต่ว่าถ้าราคามันต้องอัปเกรดก็ add on กันไปตามราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของกระเบื้องเหมือนกัน กระเบื้องหน้าบานอย่างนี้หรือว่าจะเป็นกระเบื้องภายในอะไรอย่างเงี้ยเรามีให้แล้วเราปูให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็กระเบื้อง top เนี่ยเรามีให้ปูให้ครบหมดทุกอย่างเลยครับก็คือคุณพร้อมใช้งานแน่นอนอ่ะไม่ต้องกังวลเลยประมาณนี้เลยครับได้รูปแบบประมาณนี้เลยแต่ว่าความยาวได้แค่3เมตร60ต่อไปที่เห็นจะชัดเลยก็คือซิงค์ล้างจานตรงนี้เห็นไหมครับที่ล้างจานเนี่ยในแพ็กเกจเราก็มีให้เหมือนกันจะเป็นซิงค์เมก1หลุมนะครับมี1หลุมแล้วก็มีปีกที่คว่ำจานอะไรประมาณนี้1อันแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณสามารถ refund ออกได้ครับในเมื่อพูดมาถึงซิงค์ล้างจานขอหน่อยแล้วกันก็คือเรื่องของระบบน้ำดีน้ำทิ้งนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเราจะคิดตังค์เพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะตั้งตรงไหนก็ตามซิงค์ล้างจานใช่ไหมครับหรือว่าเป็นพวกเครื่องซักผ้าเนี่ยตั้งตรงไหนก็ตามคุณสามารถแจ้งเราได้เลยเราจะเดินระบบใหม่ให้ทั้งหมดทั้งน้ำดีน้ำทิ้งต่างๆอะไรประมาณนี้อยู่ที่ว่าคุณอยากได้ตรงไหนตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยสามารถแจ้งเราได้ โอเคต่อไปอย่างที่คุณเห็นก็คือเรื่องของฝ้าเนี่ยฝ้าเราก็เก็บงานฉาบเรียบอย่างนี้ให้ครบหมดเลยนะครับขึ้นใหม่ให้หมดทุกอย่างเลยหลังจากฝ้าเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของไฟไฟเนี่ยจะมี2แบบนะครับก็คือไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟปลั๊กไฟส่องสว่างเนี่ยเราจะมีให้5จุดในห้องครัวเนี่ย3จุดนะครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลย1 2 3ใช่ไหมครับแล้วก็โซนซักล้างอีก2จุดอันนี้ก็คือเพียงพอแน่นอนเพราะว่าไฟ1ดวงรัศมีประมาณ2เมตรครับต่อไปก็เป็นไฟปลั๊ก ไฟปลั๊กเนี่ยจะมีให้ทั้งหมด3จุดนะครับจุดแรกเลยก็คือเรื่องของ hood อันนี้คือต้องใช้แน่ๆใช่ไหมครับ hood 1จุดอยู่ข้างบนนี้จุดที่2ก็คือเหนือเคาน์เตอร์เหนือเคาน์เตอร์ก็จะประมาณนี้แหละครับอยู่ที่ว่าคุณจะตั้งพวกไมโครเวฟไว้ตรงไหนหม้อหุงข้าวไว้ตรงไหนก็สามารถแจ้งเราได้เราก็จะตั้งให้ประมาณจุดมุมตรงนี้แล้วอยู่ที่3นะครับก็ถ้าใครไม่ได้มีตู้เย็นไม่ได้มีเครื่องซักผ้าในห้องครัวก็สามารถตั้งติดๆกันก็ได้หรือว่าตั้งจุดไหนก็ได้ก็บอกเรามานะครับแต่ว่าขอเป็นฝั่งที่เป็นผนังกอใหม่นะครับเพราะว่าฝั่งผนังกอใหม่เราจะสามารถกรีดผนังแล้วก็วางระบบให้ได้ครับแต่ถ้าใครมีเรื่องของตู้เย็นเครื่องซักผ้าครับเขาก็จะตั้งประมาณคู่กันตรงนี้ครับแล้วก็จะติดตั้งปลั๊กตรงนี้ให้ก็สามารถใช้ได้ทั้ง2แบบประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตู้แขวนตะแกรงหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ต้องใช้ปลั๊กหรือไม่ต้องเพิ่มปลั๊กหรือไม่ต้องเพิ่มไฟเราก็จะติดตั้งให้ฟรีทั้งหมดอย่างเช่นยกตัวอย่างครับสมมติว่าคุณจะติดตั้งพัดลมอย่างนี้1จุดใช่ไหมครับเราก็จะมีการคิดค่าปลั๊กตรงนี้เพิ่มถ้าเดินใกล้ๆกันเนี่ยบอกเขาว่าขอแถมแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มูลค่าเยอะนั่นก็คือจะเป็นแพ็กเกจงานห้องครัวอะไรที่เรามีให้ทั้งหมดครับต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูโซนซักล้างดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก่อนของโซนซักล้างครับประตูกระจกแบบนี้นะครับเป็นประตูอลูมิเนียมกระจกสไลด์ใช่ไหมครับเฟรมมีทั้งสีดำและก็สีขาวกระจกมีทั้งใสกับเขียวตัดแสงเราจะมีให้ทั้งหมด2ชุดนะครับอย่างหน้างานนี้ก็คือมีตรงนี้1จุดใช่ไหมครับแล้วก็มีตรงนี้1จุดเห็นไหมครับ เนี่ยครับเราจะมีให้2ชุดคือคุณไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลยคุณได้รับประตูประมาณนี้ไปเลยนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวไปดูงานโซนซักล้างกัน โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนของโซนซักล้างครับอันดับแรกเลยโซนซักล้างที่เรานึกถึงก็คือเรื่องของปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับก็ไม่ว่าคุณจะเอาปั๊มน้ำไว้ตรงไหนใช่ไหมครับแทงน้ำไว้ตรงไหนก็สามารถแจ้งเราได้ตรงนี้ที่ค้าไว้ตรงนี้เพราะว่าเขาไม่อยากเดินปลั๊กเพิ่มนะครับก็ปั๊มน้ำไว้ตรงนี้แล้วก็แทงน้ำแยกไปตรงนู้นก็ได้เพื่อที่จะให้พื้นที่ใช้สอยมันกว้างขึ้นเราก็ทำให้ได้นะครับขอแค่คุณแจ้งเข้ามาโอเคต่อไปก็เป็นเรื่องงานพื้นนะครับกระเบื้องพื้นเนี่ยก็จะมีให้ประมาณนี้เลยเหมือนเดิมเหมือนกันก็คือกล่องละ200โอเคต่อไปก็ เป็นเรื่องของงานเสาหลังคาเห็นไหมครับเสาหลังคาเนี่ยเราจะตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านให้ทั้งหมดตรงนี้1จุดเห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้1จุดแต่ตรงนั้นมันไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นจุดมุมที่เราก่อผนังห้องครัวไปแล้วครับข้างนอกเนี่ยเราก็ตั้งให้ทั้งหมด3จุดเห็นไหมครับ1 2 3อ๋อมีตรงนู้นด้วย4อย่างเงี้ยครับเราก็จัดให้หมดเลยประมาณนี้เพื่อที่จะแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยฝั่งโซนซักล้างอ่ะมันจะเป็นแบบโชว์โครงเห็นไหมครับเรื่องหลังคาเราก็จะเดินเป็นแปรคู่ให้ประมาณนี้เห็นไหมครับเหล็กจันทันก็เป็น3คูณนิ้วครึ่งนะครับเหล็กอาเซก็เป็น4 2วิ่งรอบประมาณนี้เลยอันนี้เป็นสเปคหลังคาปกติที่เราทำกันทั่วไปนะครับส่วนรางน้ำเนี่ยที่คุณเห็นชัดเลยเห็นไหมครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้รางน้ำเนี่ยเป็นรางน้ำท้อง8นิ้วหรือ20เซนนะครับก็จะใหญ่มากแล้วก็เป็นท่อ PVC รับมวลน้ำลงมาประมาณ3นิ้วเห็นไหมครับลงอย่างนี้เรื่องระบบท่อน้ำทิ้งน้ำดีอะไรประมาณต่างๆที่ผมบอกก็คือเราจะเดินให้หมดเห็นไหมครับเนี่ยเดินลงพื้นใช่ไหมครับแล้วก็มารับตัวท่อนี้เลยเราก็จะจบประมาณนี้โอเค ส่วนต่อไปนะครับก็คือที่คุณจะได้ก็คือเรื่องของรั้วระแนงบังตารั้วระแนงบังตาเนี่ยเราจะตั้งโครงแยกทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับนี่คือจะเป็นเสาหลักของหลังคาใช่ไหมครับนี่เสาหลักของหลังคาโครงเนี่ยข้างในเนี่ยเราจะตั้งแยกหมดเลยเห็นไหมครับตั้งแยกออกหมดเลยเพื่อที่จะให้มันแบบว่ามีโครงของมันเองแต่ว่าเราแค่ฝากกับตัวเสาหลังคาเฉยเพราะว่าระแนงมันไม่ได้หนักอะไรขนาดนี้อยู่แล้วก็สามารถฝากแบบนี้ได้ส่วนระแนงเนี่ยจะมีให้2แบบเหมือนกันครับอยากได้เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้บอกเราได้หมดเลยหรือว่าจะได้เป็นแบบ เว้นช่องไฟแบบนี้เว้นช่องลมอย่างนี้หรืออยากได้แบบชิดก็บอกได้หมดนะครับราคาเท่ากันหมดเลยขอให้คุณแจ้งเข้ามาเรื่องของแพ็กเกจงานต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดรูปแบบเนี่ยที่คุณเห็นก็คือได้หมดเลยครับประมาณนี้เดี๋ยวผมพาดูดีกว่าเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ย เราก็เป็นการฉาบเรียบใช่ไหมครับ skim แล้วก็ทาสีให้ครบหมดเลยเก็บงานให้ครบประมาณนี้เลยนะครับด้านหลังก็ปูกระเบื้องนะเห็นไหมช่องเนี้ยถ้ามีพื้นที่ประมาณ 40-50 เซนอ่ะเราปูได้สบายๆเลยแต่ถ้า 30 เซนอ่ะบางทีมันอาจจะเล็กไปเดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีนึงเพราะว่าบางหน้างานก็สามารถปูได้บางหน้างานก็ปูไม่ได้แล้วก็เรื่องท่อน้ำเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครอยากเหลือบ่อพักไว้อะไรประมาณนี้ก็สามารถแจ้งเราได้เราก็จะเหลือเป็นแบบนี้ให้เห็นไหมครับเป็นรูปฝาบ่อสามารถยกอย่างนี้ได้เลย นะครับเรื่องท่อน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเราเดินให้หมดทุกอย่างนะครับถ้าคุณต้องการเพิ่ม 2 จุด 3 จุดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกเราได้เราเดินให้ได้หมดเลยนะครับโอเค รูปแบบก็ประมาณนี้แหละครับงานต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างของบ้านเดี่ยวบ้านแฝดมาสุดท้ายแล้วเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็ราคานะครับที่ทุกคนรออยู่เดี๋ยวผมจะพาไปชี้แจงหน้าบ้านกันว่าราคาและโปรโมชั่นมีอะไรบ้างตามกันไป let's go โอเคครับก็มาถึงช่วงที่รอคอยแล้วนะครับก็คือเรื่องของราคาผมบอกก่อนว่าที่คุณเห็นเนี่ยก็คือเป็นงานแพ็กเกจต่อเติมห้องครัวโซนล้างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับราคาเราครับจะอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับตั้งแต่งานฐานรากเลยระบบน้ำดีน้ำทิ้งหลังคาก่อผนังฝ้าพวกไฟต่างๆปลั๊กไฟหรือว่าเคาน์เตอร์ครัวงานกระเบื้องอะไรประมาณนี้คือคุณได้หมดเลยประตูอีกนะครับ2ชุดเนี่ยก็คืออยู่ใน 359,000 บาทแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยาก add on เพิ่มหรือว่าเหมือนหลังเนี้ยก็บวกตามขนาดหน้างานกันไปแต่ว่าหลังเนี้ยผมบอกก่อนนะมันไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจ 100% นะเพราะว่าเขามีการเพิ่มเคาน์เตอร์แล้วก็มีการเพิ่มกระเบื้องผนังไปประมาณนี้นะครับอันนั้นก็คือ 359,000 บาทเนี่ยคุณได้ครบทุกอย่างเลยก็คือเป็นห้องครัวพร้อมใช้งานปกติเลยที่คุณต้องซื้อเพิ่มอ่ะจะมีแค่เรื่องของเตาใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ hood แต่เดี๋ยวก่อนนะครับหลังคลิปนี้เราจะมีโปรโมชั่นให้อีกหนึ่งโปรโมชั่นที่จะเซอร์ไพรส์คุณมากๆนะครับที่จะช่วยคุณประหยัดงบในการต่อเติมห้องครัวไปได้ทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือจะเป็นราคาแพ็กเกจต่อเติมถูกไหมครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมีโปรโมชั่น3ต่อดีๆมาฝากนะครับต่อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการสำรวจหน้างานปกติสำรวจหน้างานเราจะมีค่าสำรวจหน้างานอยู่ที่ 1,500 บาทต่อหน้างานแต่ตอนนี้ก็คือเรามีโปรโมชั่นให้ก็คือสำรวจหน้างานฟรีนะครับพร้อมกับแบบเป็นงานฐานรากแบบเป็นงานโครงสร้างแล้วก็แบบ shop drawing อันนี้คือคุณได้แน่นอนครับถ้าเลือกสำรวจหน้างานกับเราต่อที่2นะครับก็คือส่วนลดท้ายบิลอีก 10% นะครับว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยที่ราคาคิดมาแล้วใช่ไหมครับท้ายบิลรวมทั้งหมดอ่ะเราก็จะลดให้อีก 10%ส่วนต่อที่3เนี่ยจะเป็นต่อที่ดีหน่อยก็คือ hood และเตานะครับคุณสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในมูลค่าไม่เกิน 10,000 บาทถ้าคุณเซ็นสัญญาต่อเติมกับเราภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้คุณเลือกได้เลยนะเตากับ hood เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งมูลค่าหรือว่างบไม่เกิน 10,000 บาทในโฮมโปรหรือบุญถาวรก็ได้คุณเลือกได้เลยแต่คุณต้องเซ็นสัญญาภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นโปรโมชั่นดีๆที่ผมจะนำมาฝากนะครับเพราะว่าไหนๆก็จะเป็นช่วงขึ้นปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างนี้ถูกไหมครับก็นำของดีๆมาฝากให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยประมาณนี้นะครับสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณนี้ครับหลักๆคร่าวๆก็คือพามารีวิวแพ็กเกจงานต่อเติมห้องครัวบ้านเดี่ยวบ้านแฝดว่ามีอะไรให้บ้างพร้อมกับโปรโมชั่น3ต่อแบบว่าเด็ดๆนะครับจัดเต็มเลยนะครับประมาณนี้ถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างโฮมออฟฟิศหรือว่าพวกงานกั้นห้องขยายห้องเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านหรือว่าหลังคาโรงจอดรถหลังคารอบบ้านอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะครับคุณสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไป search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีเรื่องของคลิปเรื่องของโพสต์เรื่องของรูปหน้างานอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเป็น inspiration ให้กับคุณได้อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้พวกคลิปหรือว่าพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นงานต่อเติมของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละหน้างานที่มีรูปแบบไม่เหมือนกันคุณก็สามารถเอาไปคิดหรือดีไซน์บ้านของคุณก็ได้หรือว่าถ้าบ้านงานไหนที่มันมีรูปแบบบ้านหรือว่าเป็นหมู่บ้านเดียวกับคุณอ่ะคุณก็สามารถคิดออกเลยว่าถ้าต่อเติมแบบนี้จะออกมาเป็นแบบไหนฉันอยากได้แบบไหนอะไรประมาณนี้ก็สามารถไปดูกันได้หรือว่าคลิปสั้นเนี่ยต่างๆที่ผมลงอ่ะก็คือจะเป็นคลิปที่บอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆหรือเรื่องที่แบบช่างเขาไม่เคยบอกหรือว่าเรื่องต่างๆที่คุณอาจจะต้องรู้ก่อนจะต่อเติมอะไรประมาณนี้ก็คือมีครบหมดทุกอย่างเลยคุณสามารถไปติดตามดูได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับติดต่อเข้ามาไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.